อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง ต่อเลย
รถเล็ก
รถเล็ก
เมื่อกี้มันอยู่เรื่องเดียวกัน
อ่ะแยกละทำสองอันละ เราดูดิมันยังถ่ายอยู่ป่ะ
ดี อ๋อยังเดินอยู่ยังเดินอยู่ สิบสามนาสิบสามนาทีเหรอ
กี่นาที
สิบสามนาทีเองเมื่อกี้อืม
อ่ะโอเคกำลังดีสิบกว่านาทีอ่ะ
ตัดได้สิบนาที
เออ อ่ะ
รถเล็กๆไปไหนได้ไหมรถเล็กๆขี่เที่ยวได้ไหมพี่
อืมมันก็มีคำถาม ได้ มันมีคำถามมาหลายครั้งหลังจากที่เห็นพวกเราเนี่ยนะไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยถามว่า พี่ครับ รถผมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีผมขี่จากกรุงเทพไปเชียงใหม่ได้ไหมครับพี่คะรถหนูแค่ร้อยซีซีขี่จาก บ้านไปที่ทำงาน ร้อยกิโลได้ไหมคะ
อืม
ได้ไหมครับพี่เข็ม
ได้ครับ
อืม
ได้ครับ
ได้
แล้ว
เมื่อก่อนขี่รถร้อยซีซีขี่ไปเชียงใหม่
แล้ว
ตอบว่าได้ตอบว่าได้เพราะว่า
ได้เพราะขี่มาแล้ว
เพราะขี่มาแล้ว
อืมเพราะขี่มาแล้ว
อืม
แล้วแต่คราวนี้ก็ อันนี้ต้องมันมันก็ดูปัจจัยอย่างอื่นด้วยพี่ถามว่ารถขี่ได้เนี่ยส่วนมากพวกเราเนี่ยขี่มา ขี่รถมาทุกขนาดแล้วล่ะครับ
อืม
ครับ
ทั้งทั้งใกล้ทั้งไกลอ่ะพูดถึงขี่ทางไกลนะขี่เที่ยวตีว่าทางไกลไว้ก่อนแล้วกัน รถใหญ่ก็ได้เปรียบทั้งของความเร็ว
อ่าฮะ
เรื่องของสมรรถนะนะครับซึ่งจะโยงไปถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยแต่คราวนี้ถามว่าแล้วเดี๋ยวยุคนี้สมัยเนี้ยมันมันรถใหญ่เยอะนะคน
อืม อืม อืม
ใช่
ขี่เที่ยวเนี่ยส่วนมากก็จะนิยมใช้รถใหญ่
อืม
อันนี้มันก็ทำให้เกิดเหมือนกับเกิด ข้อกังวลข้อสงสัยว่า
แล้วรถเล็กล่ะ
เฮ้ยถ้าขี่เที่ยวเนี่ยมันจะต้องรถใหญ่เท่านั้นหรือ
อ่า อืม
อืม
ด้วยความเป็นจริงแล้วเนี่ย standard ของรถเนี่ยมันทำให้ ขออนุญาตอ้างอิงจากจากแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วกันนะครับเพราะว่าพวกเราเริ่มทำงานมานะก็
อืม ก็
ก็เจอรถญี่ปุ่นนะครับตอนนั้นรถรถยี่ห้อจากตะวันตกยังไม่ค่อยเข้ามารถจีนยังไม่ยังไม่
เป็นหลักเลย อืม
อ่า
เห็นนะก็ เราได้ขี่กันตั้งแต่ยุคสองจังหวะมาจนสี่จังหวะเนี่ย ระยะทางเนี่ยไปกันแบบว่า เช้ามืด จบมืด
อืม
อืม
แล้วระหว่างทางก็คือซัดกันหมดคันเร่งด้วยความเร็วสูงสุดที่รถมันทำได้
ใช่ครับ
อืม
รถมันยังไม่สะเทือนอะไรเลยครับมันไม่
กรอบ
อ่า
พังครับแต่ว่าไอ้ที่จะพังเนี่ยคือคนนี่แหละ
คือตัวเรานี่แหละครับ
พังก่อน
อันนี้ผมพูดอันนี้ผมพูดถึงรถ
ร่างพัง
standard นะ เออก็คือต้องถามตัวเองละว่าตัวเองเนี่ยจะขี่ไหวไหมในระยะทางเท่านี้กับ
อืม
การคำนวณคร่าวๆว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่
อืม
นะครับอ่า ส่วนปัจจัยอื่นที่มันมีว่ามันจะไปได้ไหมไหวไหม ถ้าเป็นรถเดิมโชว์รูมอ่ะไม่ได้ปรับแต่งอะไรเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ผมฟันธงเลยรถทุกรุ่นที่มีขายตอนนี้ถ้าเป็นลักษณะนั้นไม่ไม่ไม่น้อยหน้ากว่า
ไปได้
Japan Standard ตอนนี้นะ
อ่า
ไปได้ครับ
อะไร
ไปได้จริงๆ ถ้ามีการปรับมีการเปลี่ยนแปลงรถเรื่องพวกเพิ่มอุปกรณ์เพื่อความสวยงามอันนี้จะไม่มีผลเท่าไหร่
อืม
แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเครื่องยนต์
ตกแต่งอ่าความเร็วความแรงอะไรเงี้ยก็อาจจะมีผลธรรมดา
อ่าเช่นเอออยากให้ได้ไปทำอะไรให้มันรถมันแรงขึ้น
อืม
อันนี้รถแรงขึ้นต้องถาม stopbike ที่เขาชำนาญ
อ่า
พอรถที่ได้สมรรถนะที่มันสูงขึ้นเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยช่วงอายุงานมันจะ
อายุการใช้งานมันสั้น
สั้นลง
อืม
นะครับอันนี้มันก็เป็นเป็นปกติเป็นธรรมชาติผมเรียกว่าธรรมชาติดีกว่า
เป็นเรื่องปกติแหละ ใช่ครับ
อืม
ใช่
นะครับก็พิจารณาดูอาจจะอาจจะถ้ารถเดิมวิ่งไปหมดถังนึงค่อยพักเนี่ยถ้ารถแต่งก็อาจจะสักอ่าสามส่วนสี่ของถังอย่างเคยวิ่งร้อยโลก็วิ่งสักเจ็ดสิบแปดสิบโลก็พักเขาทีนึง
อืม ใช่ครับ น้ำมันเครื่องก็ต้องเช็คบ่อยๆอะไรเงี้ยถ้าเป็นรถทำ
อ่า หมั่นสังเกตหมั่นสังเกตรถตัวเองนะครับ อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ ย้อนกลับมาถึงเรื่องว่า รถเล็ก
ไปได้ไหม
ไปได้ไปได้ไหมนะครับอันนี้ตอบแล้วว่าไปได้
อืม ได้
ไปได้ครับสบาย
นะครับไปได้
อ่าแล้วพี่ปอล่ะครับไปได้ยังไงครับเออ
ได้ครับผมขี่มาหมดแล้วครับ ก็ รถเล็กๆก็
พูดถึงระยะทางในประเทศไทยเนี่ยขี่กันนะนะถ้าว่าไป
อ่ะ ช็อต
พี่ไม่เปิด
นะเหนือสุด
หัวคำถามเลยพี่มาแบบไปได้ยังไงโอ้โคตรกว้างเลยอะ
<laughs>
ก็เลยช็อตช็อต
ก็ นะครับเหนือสุดใต้สุดอ่ะจริงๆอ่ะอย่างที่เราเห็นด้วยอาชีพที่เราทำด้วยนะครับอย่างที่เข็มบอกหรือปองบอกผมก็ถามอย่างนั้นแหละจริงๆอ่ะก็จะเห็นทุกคนอยู่แล้วว่าขี่กันมาเนี่ย
ครับ
เหนือสุดใต้สุด ไปกันหมดอย่าอย่าว่าแต่ประเทศไทยเลยครับ มาเลเซียสิงคโปร์
ข้ามประเทศก็ไปมาแล้ว
พม่า
ขี่รถข้ามประเทศ
ลาวเขมร
มาเลเซีย
จีน นะก็คือรถเล็กไปหมดแล้ว
ครับ
นะครับ อ่า มันสำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ ที่
ที่ที่รถอยู่อยู่ที่การเตรียมพร้อมของตัวเราเอังนี่แหละ
ตัวรถเท่าไหร่หรอกจริงแล้ว มันอยู่ที่ต วคนใช่ครับ
ครับ
คือ อย่าง ที่บอกว่าไปได้ยืนยันการันตีเลยเพราะว่าอย่างในสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่ผมทำงานอยู่เนี่ยมันตั้งแต่ขี่รถสองจังหวะ สองจังหวะแล้วก็ขี่ข้ามจังหวัดแบบกรุงเทพหาดใหญ่กรุงเทพเชียงใหม่อย่างเงี้ย แล้วเมื่อก่อนเนี่ยรถสองจังหวะเนี่ยก็คือเทคโนโลยียังไม่สูงเหมือนทุกวันนี้นะรถเป็นคาร์บูเรเตอร์อยู่เมื่อก่อนนะเติมน้ำมัน
อ่าใช่ครับ
กินน้ำมันนะครับ
น้ำมันมากกว่า
ถัง เอ่อกินน้ำมันมากกว่าขนาดถังก็เล็ก
ถังน้ำมันเล็กกว่า
ใช่
กว่า ปั๊มน้ำมันแทบจะ
ก็น้อยกว่า
น้อยกว่า
โอ้โห
ทุกวันนี้นะแต่มันดีอย่างเดียวอะ
หาแทบไม่ได้
ราคาน้ำมันถูกกว่า
อ่า <laughs> ใช่มันถูกกว่า เพราะเมื่อก่อนเวลาขี่รถเล็กไปนะครับ นอกจากแทนที่จะมานั่งคำนึงอยู่ว่ารถจะไปไหวไม่ไหวนะครับต้องมานั่งคำนวณเรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง
อ่ะ
เรื่องเติมน้ำมันจุดเติมน้ำ
นะครับเรื่องจุดที่เราจะต้องเติมน้ำมันที่ไหนยังไงออกจากกรุงเทพขึ้นเชียงใหม่เนี่ยหลุดออกไปปุ๊บจากบางน้อยแล้วเนี่ยมีปั๊มตรงไหน
อืม
ปั๊มอะไรยังไงนะครับขี่ไปแล้วสิ่งที่ต้องมองแทนที่จะมองข้างหน้าซ้ายมืออย่างเดียวเนี่ยต้องมองขวาไว้ด้วยเผื่อว่าขากลับมาจะได้เจอปั๊ม
ขากลับขากลับ เดี๋ยวขากลับ
ใช่
ตรงไหน นะครับจะได้หาแลนด์มาร์คแล้วก็จำไว้ แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีของเครื่องยนต์เมื่อก่อนเนี่ยองค์ประกอบของเครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้มีเทคโนโลยีที่เป็นตัวช่วยอะไรมากมายขนาดทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลดการเสียดทานเสียดสีของเครื่องยนต์เรื่องของระบายความร้อนอะไรแล้วแต่นะครับทุกวันนี้เนี่ยพอกลายเป็นเรื่องของเครื่องยนต์สี่จังหวะเรื่องของระบบหัวฉีดนะครับเรื่องของการควบคุมจนมากระทั่งยังเป็นไฮบริดไฮบริดและอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยถามว่าขี่ไหวไหมบอกได้เลยว่าสบายมาก
สบาย
นะครับเพียงแต่ว่าการขี่ทุกครั้งการเดินทางทุกครั้งเนี่ยเราก็ต้องรู้จักอะไรอะประเมินตัวเรานิดนึงนะครับว่าเราร่างกายเราพร้อมไหมอะไรไหมนะครับ
ใช่
ไม่ไหวจะฝืนนะครับ
อ่าก็
คันมาก
เป็นอย่างนั้นซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่ารถผมร้อยซีซีผมขี่ไปเชียงใหม่ไหวไหมไหวครับ
ครับ อยู่ที่ตัวเรา
คือเมื่อก่อนที่อ่าผมขี่แล้วเราขี่กันแบบว่าตอนที่เราทำ test รถกันเนาะเราขี่กันเต็มคันเร่งตลอดทางแต่ถ้าไปขี่เที่ยวไม่ต้องขี่แบบผมขี่นะครับ
ครับ
อืม
อ่าเราก็ขี่ไปธรรมดาของเรา
ครับ
นะครับสบายๆเลยไม่ต้องห่วง service ตามระยะนะครับเครื่องยนต์แค่นั้นเองน้ำมันเครื่องอย่าให้ขาดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สบายมากเติมลมยางให้ถูกต้องเออโอเค
ไปได้
นั่นแหละก็ไปได้
รถเล็กอ่ะมันดีอย่างตรงที่ว่าค่าใช้จ่ายมันน้อยตามตามตัวไปด้วย
อืม
อย่างสมมติถ้าเป็นรถบิ๊กไบค์วิ่งไปอย่างเงี้ยระยะทางเท่ากันอ่ะแต่มันกินน้ำมันเยอะกว่า
อืม
อืม
นี่เอาแค่เรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงนะ
อ่า
อืมมันมันก็มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ยิ่งง่ายเข้าไปอีกมันรถที่ทุกคนมีอยู่ในบ้านนะพูดง่ายๆเนี่ยพวกรถสี่จังหวะบังล้มเนี่ยหรือไม่รถ automatic เล็กๆเนี่ย
อืม ใช่ ใช้จ่ายกับข้าวเสร็จ วันว่างก็ไปเที่ยวกัน
ก็สามารถที่จะขี่ออกไปได้
อ่าฮะ
รถที่วิ่งใช้งานทุกวันวิ่งขี่ไปทำงานหรือขี่ไปโรงเรียนเนี่ย
อืม
พอถึงวันหยุดมันก็เป็นรถที่พาเราเที่ยวได้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ค่าใช้จ่ายอ่ะเรารู้อยู่แล้วถังหนึ่งวิ่งได้เท่าไหร่แล้วเติม
อืม
ใช่
มันถังแล้วเป็นรถเล็กก็ร้อยกว่าบาท
อ่าฮะ
นี่มันแบบเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เกินตัวไม่ได้เกิน
ใช่
ใช่
กำลังเนาะ
อืม
เหมือนเราไปสมมติเราบอกว่ากรุงเทพเชียงใหม่หกร้อยกิโล
ฮะ
เราคำนวณได้เลยว่าใช้น้ำมันกี่ถัง
เจ็ดร้อยดิ
เจ็ดร้อยโล
อืมเจ็ดร้อยโลอ่ะคำนวณไปเลยน้ำมันหกถังสมมติอ่ะประมาณนี้นะครับเต็มที่นี่คือแม็กซิมัม
ตีกลมๆไปอ้าวตีกลมๆไปว่า
อืม ร้อยโล
ร้อยโล
ร้อยโลถัง
ถังอ่ะ
ร้อย
หนึ่ง
อ่ะ
โลเติมทีอ่ะ
ก็เจ็ดถัง
อืม
อืมร้อยโลเติมทีหนึ่ง
เจ็ดถังก็เจ็ดร้อยแบงค์พันมีทอนไป
ใช่
เออ
ใช่
ซื้อกาแฟกินข้างทาง
ร้อยโลเติมทีร้อยห้าสิบโลอ่ะ
ใช่ ใช่
เผื่อเหลือเผื่อขาด
อืม
แต่ความเป็นจริงอ่ะมันประหยัดกว่าตรงนั้นเยอะ
ครับเพราะ
ได้ครับ
นะครับ
ว่าวิ่งทางไกลเนี่ย
อืม
ถ้าวิ่งทางไกลต่อเนื่องเราไม่ได้หยุดหยุดจอดจอดนะครับอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยมันจะทำได้มันจะทำได้ดีกว่าการที่เราขี่ในเมืองนะขี่ใน
อ่า คงที่ ใช่
อ่า
เมืองเนี่ยเปลืองกว่านะ
ใช่
ใช่ครับ
ก็เนาะถามว่ารถเล็กขี่ไปไกลๆไหวไหมไหว
สบายครับ
อยู่ที่คนเนี่ยจะไหวหรือไม่ไหว
ครับ
แค่นั้นเอง
นะ โอ้โหยิ่งสมัยนี้นะอย่างที่บอกอ่ะมันความช่วยมันเยอะอะเยอะแยะหมดอ่ะ
ใช่
เทคโนโลยี
ไม่ต้องวางแผนมาก
อืม
อ่าถ้าคิดว่าอยากไป
ไม่เหมือนเมื่อก่อน
ร่างกายพร้อมรถพร้อมมีตังค์เติมน้ำมันมีตังค์สำหรับค่ากินค่าอยู่
ไปได้แล้ว
ใช่
ไปเลยมีหมดอะไม่
ไปได้แล้ว
อย่าง
ว่าจะเป็นร้านค้าปั๊มน้ำมันที่พักโรงแรมสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ที่ว่าคุณมีเวลามากพอจะเที่ยวมันหรือเปล่า
เออ
อืม
อย่าว่าแต่อย่าว่าแต่รถบังลมเลยนะถ้าพูดถึงนะย้อนกลับไปนะเมื่อสมัยยี่สิบปีก่อนเนี่ย
อ่ะ นี่พี่ต้องหารูปให้เขาดูด้วยนะย้อนไปไกล
เออ
มันนึกไม่ออกนะพี่ผมนึกไม่ออกอะหารูปให้ดูด้วยนะ
มันจริงจริงๆจะพูดว่าสามสิบปี
เออหาหารูปให้ดูด้วย
คือยุคนั้นเนี่ยบอกตรงนี้มาทำงานใหม่ๆเนี่ยไม่คิดด้วยซ้ำไปว่าทุกวันนี้จะต้องมานั่งขี่รถ automatic แล้วขี่ข้ามจังหวัด
ใช่
อ่า
จะแซยิบอยู่แล้วเนี่ยยังต้องขี่เลย
เพราะ <laughs> ไม่ไม่คือ จากที่เราเจอเครื่องยนต์ในยุคนั้นน่ะ
อ่ะ
เราไม่อยากจะเชื่อเชื่อว่าสมรรถนะของเครื่องยนต์เนี่ยเปลี่ยนจากเกียร์ manual เป็นเกียร์ automatic เนี่ยแล้วก็จากคาร์บูเรเตอร์มาเป็นเอ่อเอ้ยสองจังหวะเป็นสี่จังหวะแล้วก็เป็นจากคาร์บูเรเตอร์เป็นหัวฉีดเนี่ยจะพาเรามาได้ขนาดนี้เทคโนโลยีจะพัฒนาไปแล้วเอื้อต่อการขับขี่ต่อการใช้งานของรถเนี่ยได้
อืม
ง่ายสะดวกสบายมากขึ้น เหมือนอย่างที่ที่เรามา
ใช่
ยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโน่ไฮบริดที่ที่เรามาเนี่ย
อ่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยคือมันเป็นรถแฟชั่นรถดีไซน์รถสวยงามอ่ะ แต่โทษนะครับ สองร้อยกว่ากิโลนะครับกว่าจะหมดถัง
สี่จุดสี่ลิตร
เล่นกัน
เออ
เล่นกันลืมเลย
เออถัง สี่จุดสี่ ลิตรอย่างเงี้ย
วิ่งสองร้อยโล
แล้วนั่งขี่สบายๆความเร็วถูกล็อกไว้แค่ร้อยเดียว แต่เราไม่ได้แบบโอ้โหอะไรอ่ะมันจะขี่แล้วต้องช้าลงมันเสียเวลามันอะไรต่อมีอะไรไม่เลยมันก็ปกติ
อืม
นะครับกับการทำงานกับการเดินทาง เนี่ยแล้วไม่ต้องมาเมื่อยเข้ากงเข้าเกียร์มากำกงกำคลัตช์นู่นนี่นั่น แถมยังมีโอ้ใต้บ่งใต้เบาะมีที่เออ
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องแบกกระเป๋าอะไม่ต้องไม่ต้องมัดกระเป๋านั่น
เก็บของเก็บของ ซึ่ง ความสะดวกสบายแล้วสมรรถนะของรถโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเอ่อเทคโนโลยีของรถเนี่ย
อ่า
ใช่
โอ้โหมัน
บูคอถึงจะเป็นรถระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีเรื่องของรายละเอียดเครื่องยนต์ที่ยามาฮ่าเรียกว่า
นะ
Blue Core เนี่ย โหมันช่วยลดแรงฝืดแรงเสียด
ลดแรงเสียด
อ่า
ทานลดความร้อน
ทาน ใช่มันก็
ไม่ต้องห่วงรถพังอ่ะงี้ดีกว่าเออ
แล้ว อ่าซึ่งมัน save ทั้งทั้งอ่าการสึกหรอของชิ้นส่วนแล้วก็
อืม
save ทั้งเงินที่จะเติมน้ำมันในกระเป๋าเราด้วย
อืมใช่
มันเป็นเทคโนโลยีที่ผมคิดว่ามหัศจรรย์นะคือถ้าเป็นรถ
อืม
modify อ่ะ
อ่า
อืม
เขาก็พยายามทำให้มันเบาเพื่อลดแรงเสียดทานแบบ
ถูกถูก
อ่า
นี้แหละ
อ่า
ใช่
แต่อันเนี้ยเขาเอาของ
ใช่
standard อ่ะมาทำให้มันลดแรงเสียดทานได้
อ่า
ด้วยหลักการเดียวกันเนี่ย
ต้องต้องยอมรับเลยว่า
ถูก มันเป็นหลักการเดียวกันนี่แหละ
วิธีคิดของวิศวกรเนี่ยนะที่ออกแบบมาเนี่ยโคตรเก่งอ่ะ
อืม
ใช่
มันเป็นหลักการเดียวกันนะแต่เขาสามารถทำให้มันเบาได้แล้วสามารถทำให้มีอายุการใช้งานที่นานได้
อ่า
ตอนแรกผมงงนะบูคอบูคอคือ
อืม
บูคองงนึกว่ามันเป็นชื่อของระบบอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
แต่พอไปดูรายละเอียดแล้วไม่ใช่ฮะมันคือการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างที่ปองบอกอ่ะมันหลักการเดียวกันใน
เปล่า เขารวมมาแล้วก็คือ ใช่
ใช่ใช่
การทำรถแข่งเลย
ใช่ครับ
คือการทำให้หนึ่งเบาสองลดแรงเสียดทาน
ใช่
ทั้งในเรื่องของวัสดุและก็ในเรื่องของการเคลื่อนไหวเชิงกล
ใช่
แล้วก็พอมันพอมัน มีปัจจัยเรื่องของเนี่ยการเสียดทานน้อยลงน้ำหนักเบาขึ้น
อ่า อ่า
อายุการใช้งานมันก็เพิ่มขึ้น
ถูก
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
มันก็เลยเป็นความทนทานที่เกิดขึ้นมา
ใช่
อืม
โดยอัตโนมัตินะครับ
บอกเทคโนโลยีเขาเก่งเจ๋งจริงครับ
เนี่ยแล้วบอกว่างั้นถ้าถามว่าเนี่ยรถเล็กไปได้ไหมเนี่ย ตอบว่าได้
เป็นคำตอบที่สรุปได้เลยว่าไปได้ฟันธง
นะ ไม่ต้องห่วงสำคัญที่สุดคือคน มากกว่า
ฟันธง
เตรียมตัวให้พร้อมและเตรียมตัวให้ดีจะเดินทางคำนวณนิดนึงวางแผนนิดนึง
แค่นั้นเอง เจอที่บอกว่าเตรียมตัวให้พร้อมก็คือคุณจะต้องเจอกับสภาพอากาศ
อืม
ถ้าหน้าฝนก็พก
แน่นอน
อืม
ไว้ชุดกันฝน
แน่นอนครับ
อ่า
ถูก
อ่า
สภาพยิ่งขึ้นเหนือก็หนาวค
อ่า
ุ
นะ
ก็เสื้อผ้าต้องหนานิดนึง
ณบอกให้ว่าหนาวหนาวยังไงผมบอกได้เลยว่า ถุงมือหนังของคุณชั้นเดียวเอาไม่อยู่ครับ เสื้อแจ็คเก็ตของคุณที่ว่าแน่มันเอาไม่อยู่ครับเวลาขึ้นหนาวแล้วมัน
<laughs> เคยโดนเคยโดนลมบาดไหม
โอ้โหมันอยู่ไม่ได้อ่ะ
เขาเรียกว่า หนาวเหน็บหนาวเหน็บในกระดูก
อืม แจ็คเก็ตตัวเดียวเอาไม่อยู่ครับถุงมือ ที่ว่าถุงมือหนังโอ้ยเทพ
สมัยก่อนนะขี่รถหน้าฝนนะ
เอาไม่อยู่ครับ
แล้วไม่มีชุดกันฝนนะ แล้วมันต้องตากฝนเป็นระยะทางยาวๆนานๆ
อืม
ทำไงรู้ไหมครับ ถุงดำครับถุงขยะ
ถุงขยะ
อ๋อใช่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 จำ
เนี่ยครับ สวมไว้ข้างในเสื้อทับนะครับเพื่อไม่ให้
สวมเลย อืม
ความเปียกที่ทำให้
มันเข้าไปข้างในอ่ะ
อกเราเย็น ไม่งั้นจะเป็นไข้
ไม่งั้นปอดบวมแบบ
นะครับ นั่นคือที่เราใช้เมื่อก่อนสมัยก่อนนะไม่มีชุดกันฝนนะหน้าหนาว สมัยก่อนนะครับเสื้อมันก็เป็นแค่แจ็คเก็ตเนาะ
แจ็คเก็ต
แจ็คเก็ตบางพัดลม
แจ็คเก็ตบางอ่ะ
มันหนาวจัดทำไงรู้ไหมครับหนังสือพิมพ์ครับ
พิมพ์ครับ
พันเลยครับ
พัน หนาวจัด
เอาเอาแผ่น
มันหนาวจริง
โอ้
เอาแผ่นพับพับไอ้เนี่ยพับที่ที่พับ
เออ
ๆนะ
พับคาวางขายตามแผงนั่นแหละแต่ไซส์นั้นน่ะเอามาวางหน้าอกพอดีเลยนะแล้วก็หาวิธีรัด
เออ
แล้วก็
ให้มันอย่าให้
ใช่
แถม
มันเคลื่อน
เหนือยังมีเนี่ยหมอกคือหมอกระยะแบบต้องบอกว่า
นั่น
สามเมตรไกลไปอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหพร้อมชนอ่ะถ้าเกิดมีอะไรขวางหน้าคุณก็ชนเลยอะนั่นแหละครับคือสิ่งที่จะต้องเตรียมตัว
ต้องบอกว่าเจอหมอกไม่ใช่เห็นเป็นหมอกขาวๆนะเป็นเหมือนกับละอองฝนน่ะเป็นแบบ
อืม
ใช่เป็นละอองน้ำ
เล็กๆเออละอองน้ำด้วย
คือแบบอืมบอกเลยเนี่ยแหละคือการเตรียมตัวของร่างกาย
หรือว่าแล้วก็ไอ้ละอองพวกเนี้ยถ้าคุณขี่ขับรถยนต์ไม่มีทางได้สัมผัสเนี่ย
แค่นั้นเอง
ใช่
แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โหทุกอนูบอกเลยเปิดเปิดคิวหมวกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะแบบ
ได้เจอ
เหมือนโดนสเปรย์หน้า ชื่นใจ
คือ
นั่นแหละ
ได้กลิ่นไอดินไอฝนไอร้อนไอแดด
อืม
ไอหนาว
และ ไอ พี เอ็ม สองจุดห้า
เนี่ย
จากการเผาไร่
นะก็ประมาณนั้น
ฮะ
ครับ
อ่ะก็เป็นว่า
ก็เลยเอามาฝากกัน
แล้วคุยกันหอมปากหอมคอ
กันอีกหนึ่งคลิปอืม
อืม
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดใคร สงสัยเรื่องอะไรเนาะหรือว่าอยากจะถามเราเออเออ
อยากคุยกับเรา
อยากเออ
อยากคุยดีกว่าเออ
เรื่องไหน
ก็
อยากให้แบบอยากรู้ความคิดของพี่ๆน้าๆลุงๆว่า
อืม อืม
อืม
ลองทักมาได้ครับว่าอยากเออเนี่ยถึงแบบถ้าแบบนี้พวกพี่ทำยังไง
ครับ
อืม
ลุงทำยังไงอะไรเงี้ยก็คุยมาได้ครับเราก็
อืม มันก็จะมี
เล่าสู่กัน
แบ่ง
พอมี
ฟังได้
ปันกันแบ่งปันกัน
ครับ
อ่าประสบการณ์มาแชร์ให้ฟังกันบ้างนะครับ
ใช่หรือมีเรื่องราวของตัวเองอยากจะเล่า
เล่าสู่กันฟัง
อ่า
ให้พวกเราฟังก็ก็ได้
ก็ยินดีฮะ
อ่า
ก็ยินดีนะยินดี
อืมน่าสนุก
แบ่งปัน
แลกเปลี่ยนกัน
ดีเหมือนกัน
ครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็
ไป
แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อ
ไป
ครับผม
ครับเที่ยวต่อเลยพี่
นะครับ กลับบ้านก็ได้วะ <laughs> โอเค งั้นลาไปก่อนครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับลุง